BBL Wellness Center นำทัพรับรางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ การันตีคุณภาพ ยังคงได้รับกระแสตอบรับและความไว้วางใจจากผู้ป่วยที่เข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก สำหรับ BBL Wellness Center ศูนย์รักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด โดยนวัตกรรมสุดล้ำนำเข้าจากต่างประเทศ BRT Program ที่ให้การรักษาแบบตรงจุด เห็นผลทันที ดูแลโดยแพทย์ออร์โธปิดิกส์ และนักกายภาพมากประสบการณ์ ที่พร้อมดูแลทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว ภายใต้การบริหารงานโดย คุณชยาภัสร์ กอคูณศิรวงษ์ ที่ล่าสุดขอตอกย้ำอีกก้าวของความสำเร็จ ด้วยการคว้าอีกหนึ่งรางวัลใหญ่แห่งปี กับ Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ชยาพัฒน์กอคูณศิลวงศ์นะคะ เป็น ซี อี โอ ของ BBL Wellness Center ค่ะ
เควินลีครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ คือธุรกิจที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นศูนย์สุขภาพ ครบวงจรเลยค่ะ แต่ว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของรักษาข้อเข่าเสื่อมค่ะ ซึ่งเป็นนำเข้าจากเทคโนโลยี จากต่างประเทศค่ะ คือของเรานะคะจะรักษาโดยคุณหมอเฉพาะทางค่ะ แล้วก็ มีนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่ดูแลควบคู่กันกับคุณหมอนะคะ แล้วก็จะออกแบบแผนการรักษาเป็นเคส by เคสค่ะ ใช่ค่ะ ปกติอะค่ะ ถ้าคนไข้เข้ามาค่ะ คุณหมอจะเป็นคนวางแผนการ แล้วก็ตรวจประเมินตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ รักษาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอาการของแต่ละท่านจะเป็นมากน้อยแตกต่างกันค่ะ ก็เลยจะถูกออกแบบโดยไม่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์ ค่อนข้างเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ถือว่าคนไข้ก็ตอบรับได้โอเคมากค่ะ แล้วก็มีการที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากคนไข้หายแล้วยังมีการแนะนำต่อโดยที่เราไม่ได้บอกคนไข้ค่ะ คนไข้เหมือนคนไข้พูดต่อๆกันไปเองค่ะ ตอนนี้ก็มีมองแอบมองไว้ค่ะ พอดีว่าจะมีคนไข้ในกลุ่มทางในเมืองด้วย เพราะว่าตอนนี้เราทำอยู่โซนแถวพระรามห้าค่ะ ก็จะมีบางกลุ่มที่มาจากในเมืองอะไรเงี้ย คนไข้รู้สึกว่าไม่สะดวกในการเดินทางหรือว่าหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแอบวางแผนไว้อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
Coming soon, coming soon.
<laughs> ก็ต้องมีการ วางแผนนำเข้ามาเพื่อให้มันตอบโจทย์กับปัญหาของคนไข้ได้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือขอฝากสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าข้อเข่าอะค่ะ เพียงแค่รู้สึกว่ามีปัญหานิดหน่อยหรือว่าเริ่มต้นนะคะ อย่านิ่งนอนใจ เพราะว่าการที่แก้ปัญหาเร็วโดยเร็วที่สุดอะค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างง่าย ส่วนว่าในกรณีที่ เอาไว้นานหรือว่าเราเป็นในระยะที่นานๆมากการแก้ปัญหาก็จะยากตามไปด้วยค่ะ อันที่จริงการรักษามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอ่อช่องทางการติดต่อก็คือทางเพจเลยค่ะ เพจ BBL Wellness Center เลยค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว